สวัสดีคุณครู เอส เอ็ม ที ทุกท่านนะครับ ผม ดรพิรุณศิริศักดิ์นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอในเรื่องของการเฉลยกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือการวิเคราะห์ตัวอย่างแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการ เอส เอ็ม ที ที่ส่งเสริมทักษะการคิดและการแก้ปัญหานะครับ สำหรับคำสั่งของกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือให้ท่านศึกษา ตัวอย่างแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการ เอส เอ็ม ที ที่ส่งเสริมทักษะการคิดและการแก้ปัญหา และตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ คำถามใหญ่ข้อแรกนะก็คือว่าแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการ มีลักษณะที่แตกต่างไปจากแผนการจัดการเรียนรู้วิชาเดี่ยว ในประเด็นต่อไปนี้หรือไม่อย่างไรนะครับ ในประเด็นแรกเลยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือว่าด้วยเรื่องของการกำหนดหัวเรื่องนะครับ ท่านจะพบว่าแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการเนี่ยมีการกำหนดหัวเรื่อง ซึ่งแตกต่างไปจากแผนการจัดการเรียนรู้วิชาเดี่ยวนะครับสำหรับหัวเรื่องเนี่ย เป็นประเด็นคำถามสำคัญของบทเรียนนะครับ ซึ่งอาจจะมาจากสถานการณ์ที่อยู่ในความน่าสนใจของณเวลาตรงนั้นนะครับ ในชุมชนท้องถิ่นตรงนั้น หรือว่าเป็นประเด็นสำคัญทางสังคมเศรษฐกิจ วัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมของประเทศของโลกนะครับ ซึ่ง เราจะกำหนดหัวเรื่องตรงนี้ขึ้นก่อนที่จะกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดของบทเรียน ต่างจากแผนการจัดการเรียนรู้วิชาเดี่ยวนะครับ ซึ่งเราคุ้นเคยกับการที่เราจะสอนไปตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เอาเอาตรงนี้มาเป็นตัวตั้งนะครับ ซึ่งต่างกัน อันนี้จะเป็นตัวอย่างของหัวเรื่องของกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการของประถมต้นก็คือเรื่องกังหันลมจำลองนะครับ ทีนี้ หนึ่งจุดสอง การกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะครับ ท่านจะเห็นว่า ในแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการจะมีความแตกต่างจากแผนเดี่ยวนะครับ ตรงที่ ตัวมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดเนี่ยจะมาจากหลายกลุ่มสาระการเรียนรู้ และ มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับหัวเรื่องของบทเรียนนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราจะดึงเอามาตรฐาน วิเคราะห์ตัวมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับหัวเรื่องเนี่ยเราจะดึงเอามาจากหลายกลุ่มสาระการเรียนรู้ อย่างในกรณีนี้เนี่ยเป็นแผน เอส เอ็ม ที ก็จะมาจากวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยีนะครับ เช่นเดียวกันทั้งมาตรฐานและตัวชี้วัดนะครับ แต่ว่าทั้งมาตรฐานและตัวชี้วัดตรงนี้จะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับหัวเรื่องที่เราจะเรียนนะครับ ทีนี้ หนึ่งจุดสาม การกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ ท่านจะพบว่ามีความแตกต่างนะครับ โดยจุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ยถ้าในแผนเดี่ยว แผนวิชาเดี่ยวๆ เราจะวิเคราะห์มาจากตัวชี้วัดเลยนะครับ ซึ่งจะมีเนื้อหาสาระอะไรที่สอดแทรกอยู่ในนั้น ก็ใส่ลงไปเลยในจุดประสงค์การเรียนรู้ แต่ถ้าเป็นจุดประสงค์การเรียนรู้ของแผนบูรณาการเนี่ยท่านจะพบว่ามีเนื้อหาที่เชื่อมโยงกับหัวเรื่องเนี่ยเข้าไปอยู่ในจุดประสงค์การเรียนรู้ด้วย แต่เราจะไม่พบ เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับหัวเรื่องนั้นปรากฏชัดเจนอยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะครับ ลองดูจากในจุดประสงค์การเรียนรู้ตรงนี้นะครับ ท่านจะพบว่าทุกข้อเนี่ยจะพบคำว่ากังหันลมจำลองนะครับ กังหันลม กังหันลมจำลอง แต่ถ้าเราไปเปิดดูในตัวชี้วัดเนี่ยเราจะไม่พบคำว่ากังหันลมนะครับ ทีนี้ทักษะที่เป็นจุดเน้นและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเทียบเคียงกับแผนวิชาเดี่ยวเนี่ยเราจะพบว่าทักษะที่เป็นจุดเน้นเนี่ยอาจจะเทียบเคียงได้กับตัวสมรรถนะสำคัญของบทเรียน ซึ่งเรากำหนดเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็แต่ในในกรณีนี้ในแผนของเราเนี่ยทักษะที่เป็นจุดเน้นก็คือเรื่องของการคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหาการคิดวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็จะไม่ไม่ได้แตกต่างจากแผนวิชาเดี่ยวนะครับ ซึ่งเราดูแล้วว่าในแผนของเราเนี่ยถ้าเป็นแผนเดี่ยวเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับสมรรถนะตัวไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นแผนที่เป็นบูรณาการเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับทักษะที่เป็นจุดเน้นตัวไหนของการคิดและการแก้ปัญหาเราก็ดึงมานะครับ ทีนี้ในเรื่องของการกำหนดสาระการเรียนรู้ของบทเรียน เราจะพบว่าในแผนบูรณาการเนี่ยจะมีความแตกต่างนะครับ ตรงที่แผนบูรณาการเนี่ยสาระการเรียนรู้จะเป็นสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้มาก่อนแล้วนะครับ เพราะนักเรียนจำเป็นต้องนำความรู้ทักษะเจตคติและคุณลักษณะที่ได้จากตัวชี้วัดที่นักเรียนเรียนมาแล้วเนี่ยมาใช้ในการแก้ปัญหาของบทเรียน ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบสืบสอบทางวิทยาศาสตร์เพื่อตอบคำถามสำคัญของบทเรียนนะครับ อย่างเช่นตรงนี้จะพบว่าสาระการเรียนรู้แกนกลางที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะเป็นเรื่องของการวัดความยาว เรื่องลมนะครับ เรื่องอัลกอริทึม แล้วก็การสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งมาจาก สาม วิชานะครับ ก็คือคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีนะครับ ทีนี้ หนึ่งจุดหก การออกแบบวางแผนกระบวนการเรียนรู้ ท่านจะพบว่าไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับ โดยในแผนบูรณาการที่ท่านศึกษาเนี่ยก็จะเป็นไปตามกระบวนการสืบสอบทางวิทยาศาสตร์ กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาทักษะการคิดและการแก้ปัญหานะครับ การกำหนดสื่อเอกสารและอุปกรณ์การเรียนการสอน ตรงนี้ก็จะไม่แตกต่างนะครับ ถ้าท่านดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าวัสดุอุปกรณ์เวลาที่เรามากำหนดเนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนแผนวิชาเดี่ยวทั่วๆไปนะครับ รวมทั้งสื่อและแหล่งการเรียนรู้ด้วยนะครับ ในเรื่องของการวัดและประเมินผล ทีนี้มันมันมีประเด็นก็คือว่าในส่วนที่เรากำหนดเป้าหมายของการเรียนรู้ในเรื่องของทักษะที่เป็นจุดเน้นนะครับ ซึ่งเราบอกว่าเป็นเรื่องของการคิดและการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างตรงที่เราจำเป็นจะต้องทำตัว เครื่องมือที่ใช้ในการวัดประเมินผลในเรื่องของทักษะที่เป็นจุดเน้นขึ้นมาด้วย ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการคิดริเริ่ม การคิดแก้ปัญหา การคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆ ตรงนี้จะมีลักษณะเป็นเกณฑ์การประเมินระดับคุณภาพนะครับ หรือ Rubric Score นั่นเองนะครับ ก็จะแตกต่างจากแผนทั่วไปนะครับ ที่เราเคยมีประสบการณ์กันมา ทีนี้ข้อสอง เป็นข้อสองใหญ่นะครับเราก็จะถามว่าสาระสำคัญของแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการเนี่ย ตอบคำถามสำคัญในประเด็นต่อไปนี้หรือไม่อย่างไร คือเวลาที่เราจะวิเคราะห์ตัวสาระสำคัญของบทเรียนเนี่ยเราจะดูว่าในสาระสำคัญนั้นตอบคำถามสำคัญสี่ข้อได้ไหมนะครับก็คือหนึ่งเป้าหมายการเรียนรู้คืออะไร สองสาระการเรียนรู้ที่จะตอบเป้าหมายการเรียนรู้ตรงนั้นได้เนี่ยต้องเป็นเรื่องใดบ้างนะครับแล้วแนวทางที่จะนำสาระการเรียนรู้ไปสู่เป้าหมายเนี่ยหรือแนวทางการจัดการเรียนรู้กระบวนการเรียนรู้เป็นอย่างไรและสุดท้ายจะรู้ได้อย่างไรว่าผู้เรียนบรรลุเป้าหมายของบทเรียนก็คือเป็นเรื่องของการวัดและประเมินผลนั่นเองนะครับเมื่อเราไปวิเคราะห์ตัวสาระสำคัญเราจะพบว่านะครับตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการพัฒนาแบบจำลองกังหันลมให้มีคุณภาพด้านความเร็วในการหมุนและความแข็งแรง ต้องอาศัยแนวคิดที่หลากหลายที่ได้จากการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต เพื่อนำมาใช้ในการวางแผนออกแบบสร้างทดสอบปรับปรุงคุณภาพอย่างเป็นขั้นตอนและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเรามาตอบคำถามสำคัญสี่ข้อเราจะพบว่าก็มีความสอดคล้องในเรื่องของเป้าหมายของการเรียนรู้เนี่ยชัดเจนก็คือว่านักเรียนจะต้องพัฒนาแบบจำลองกังหันลมให้มีคุณภาพในด้านความเร็ว ในการหมุนแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับเพื่อที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ในขณะที่อีกประเด็นก็คือเรื่องของแนวทางการจัดการเรียนรู้หรือกระบวนการเรียนรู้เนี่ยก็คือการที่นักเรียนจะพัฒนาแบบจำลองได้เนี่ยจำเป็นจะต้องอาศัยแนวคิดที่หลากหลาย ซึ่งนักเรียนจะต้องสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วนำข้อมูลที่ได้นำความรู้ที่ได้จากการสืบค้นเนี่ยมาใช้ในการวางแผนออกแบบสร้างทดลองปรับปรุงคุณภาพอย่างเป็นขั้นตอน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไปตามกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับก็จะพบว่าในสาระสำคัญของบทเรียนเนี่ยอาจจะประกอบด้วยเป้าหมายของการเรียนรู้กับแนวทางการจัดการเรียนรู้หรือกระบวนการเรียนรู้แต่ถ้าสาระสำคัญสามารถที่จะครอบคลุมได้ทั้งสี่ประเด็นสี่คำถามตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีและมีความชัดเจนนะครับ ให้ท่านสรุปข้อสามนะครับข้อสุดท้ายให้ท่านสรุปลำดับขั้นตอนการออกแบบวางแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการซึ่งเมื่อท่านได้ได้ศึกษาตัวอย่างแผนท่านจะพบว่าลำดับขั้นตอนก็จะเป็นไปตามดังนี้นะครับคือหนึ่งเริ่มต้นด้วยการกำหนดหัวเรื่องแล้วก็ดึงเอามาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องมา จากนั้นจึงเป็นการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ ทักษะที่เป็นจุดเน้นนะครับก็คือทักษะการคิดและการแก้ปัญหา และคุณลักษณะที่พึงประสงค์นะครับจากนั้นจึงเป็นการออกแบบวางแผนกระบวนการเรียนรู้แล้วก็ออกแบบแนวทางการวัดประเมินการเรียนรู้และตามด้วยการกำหนดสื่อเอกสารและอุปกรณ์การเรียนรู้นั่นเองนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการเฉลยกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็ ถ้าหาก คุณครู เอส เอ็ม ที ท่านใดที่ ฟังเฉลยแล้วมีความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับ ก็อาจจะสื่อสารผ่านระบบที่ส่งงานเนี่ยเข้ามาได้นะครับ ทางเราทางทีมงานทางผมเองก็จะ เข้าไปตอบคำถาม ในข้อสงสัยของท่านทุกข้อนะครับ ขอบคุณครับ